ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันศุกร์นั้นผมทั้ง3ท่านก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับในส่วนพี่น้องอาจจะอยู่ทางบ้านติชมเข้ามาผ่านรายการทางจดหมายเราเองก็จะพูดอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายมือผมครับท่านอำนวยคำผาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับขวามือครับท่านสมคิดเชื้อคงครับสวัสดีครับครับปกติเราก็อาทิตย์หนึ่งวันเราเจอกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ขออนุญาตใส่แว่น เนื่องจากว่า
อาวุโส
ไม่ใช่อาวุโสหรอกรัฐธรรมนูญมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนะต้องอ่านบ่อยๆนะฮะหลายๆประเด็นท่านอำนวยท่าน สมคิดครับที่เราจะต้องพูดคุยกันในวันนี้ประเด็นที่สำคัญสำคัญก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้น นะนายกบอกว่าอุ้ยอย่าเพิ่งพูดมากตอนนี้เพราะยังไม่ออกมาแต่ความจริงถ้าไม่พูดเนี่ยขนาดพูดขนาดนี้เนี่ยนะมันแพลมมาแต่ละเรื่องเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของคอขาดบาดตายในกระบวนการทางกฎหมายหรือกระบวนการเขียนรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสว ลากตั้ง นะขออนุญาตใช้คำนี้จริงๆเนื่องจากว่าหลายๆสื่อก็ใช้คำว่าลากตั้งหมด นะในกระบวนการเนี่ยมองเหมือนในการสรรหาเรื่องแต่กระบวนการสรรหาเนี่ยนะก็สรุปแล้วก็คือคสช.สรรหาอยู่ดี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น จึงไม่ผิดเลยที่จะบอกว่าลากตั้งเข้าสภานะหรือลากเข้าสภาก็แล้วแต่นะครับประเด็นแรกสวที่มาจากการลากตั้ง250 คน นะฮะก็ถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเดียวนะฮะในมุมนี้เขาบอกว่าสวลากตั้งเนี่ยนะฮะ ให้มีอำนาจ ควบคุมการบริหารแผ่นดินในลักษณะของการ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ที่ผ่านมารัฐธรรมนูญหลายๆฉบับเราเนี่ยนะสวก็ทำหน้าที่สวแต่คุณไม่สามารถลงมติในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้คืออภิปรายได้แต่ห้ามลงมติ แต่ถ้ารัฐธรรมนูญใหม่ที่จะออกมาถ้าตามณลักษณะวันนี้เนี่ย สามารถลงมติ ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลทั้งคณะได้
ครับ
ต้องถามมุมนักการเมืองละ
คือในเรื่องของตามที่ทางคสช.ได้นำเสนอให้ทางกรรมาธิการนะครับให้เลือกแต่งตั้งสว
ครับ
250 คน
ครับ
เดิมนั้น นะครับทางกรรมาธิการเนี่ยได้นำเสนอ 20 กลุ่ม 200 คน
ครับ
แต่มีมาเพิ่มอีก 50 คน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นที่น่าสนใจของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ตามต่างๆไม่ว่าฝ่ายสื่อมวลชนก็ดีนะครับ ได้
ฮะ
ตั้งข้อสังเกตไปหลายประการ คือประการแรก นะครับ คือตั้ง 250 คนเนี่ยผู้แทนมี 350 บัญชี 150 เป็น 750 นะครับ
ครับ
เป็น 750 เนี่ยในขณะนี้ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีที่นั่งไม่เพียงพอนะครับนี่ประเด็นแรกประเด็นที่
อืม ก็เก้าอี้พลาสติกไปใส่ดิ
ครับ ประเด็นที่สองคือจะมี โดยเฉพาะสวเนี่ยสรรหาเนี่ยมีบทบาทหน้าที่มากกว่าผู้แทนราษฎร
ครับ
นะครับ เดิมเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรมีฝ่ายค้านอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ดังนั้น 250 คนเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนผู้แทน
อืม
นะครับ มีการตรวจสอบรัฐบาลไม่ว่างบประมาณกฎหมายต่างๆมีอำนาจตรวจสอบให้คำแนะนำกับรัฐบาลอะไรที่ควรไม่ควรทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเป็นความยากลำบากของรัฐบาลในอนาคตที่จะมีสวบางส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมองดูว่าสวในอดีตที่ผ่านมามาเป็นสนชก็ดีสปทก็ดีนะครับจะอย่างน้อยไม่น้อยกว่า 50-60 คน
ครับ
นะครับที่อยู่ในสภาเก่ามาเนี่ยนะครับผมมองว่า 250 คนเนี่ยจะเป็นความขัดแย้งขึ้นในอนาคต
อืม
ไม่ทราบว่าทางคสช.มีความคิดอย่างไรที่จะให้มีสวถึง 250 นะครับ
อืม
เดิมเนี่ยมี 150 คน
ครับ
นะครับ มี 150 คนมีเลือกตั้ง 77 อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าที่ผ่านมาก็มี100 กว่าคนแค่นั้น
ครับ
ในขณะนี้มี 250 คนเนี่ยผมคิดว่ามันจะสร้าง กลไก โดยเฉพาะทางคสช.เนี่ยสร้างกลไกควบคุมกำกับการดูแลรัฐบาลไม่ให้รัฐบาลทำอะไร นอกเหนือจากนโยบายได้เลยนะครับ
อืมอืมมุมท่านสมคิดอ่ะ
<laughs> อ่านแล้วก็ โฆษกคณะยกร่างบอกว่าเดี๋ยวอ่านก็จะได้หงายหลัง
ครับ
ความจริงไม่หงายหรอกฮะ
ฮะ อืม
ผมเองก็เหมือนว่าไม่เกินความคาดหมายเท่าไหร่
ครับ
เรื่องสวสรรหาเนี่ย
อืม
ความจริงก็คือสวแต่งตั้งนั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงที่มันเหนือความคาดหมายอยู่นิดหน่อย
อืม
ก็คือจะให้ผบ.เหล่าทัพ
ครับ
ผบ.ทบ.ผบ.ตร.ผบ.ทั้งหลายเนี่ยผู้ที่ครองอำนาจทางการคุมกำลังทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
เข้าไปนั่งในสว
ครับ
เข้าไปนั่งเป็นสวเลย
ครับ
อืม
ทีเนี้ย
โดยตำแหน่ง
โดยตำแหน่งเลย
ครับ
เหล่านี้แหละครับเดี๋ยวองคาพยพจะตามไปหมด
อืม
อ้างว่าสรรหาแล้วใครสรรหาท่านอำนวยฮะผมไปอ่านรายละเอียดที่ส่งให้ครม.ที่ส่งให้กรรมาธิการอาจารย์มีชัยเนี่ย
ครับ
ครับ
บอกว่าผู้สรรหา8 ถึง 10 คน
อืม
แปลว่า8 ถึง 10 คนเนี่ยหาคนมา250เลย
ใช่
ครับ
ครับ
แต่พี่น้องประชาชน60 ล้านคนเลือกสสได้350 บวกปาร์ตี้ลิสต์
อืม
ดูเลยครับว่าความที่ผมไม่อยากพูดว่าประชาธิปไตยผมอยากพูดว่ามันเป็นธรรมหรือเปล่า
อืม
มันไม่เป็นธรรมเลย
ครับ
และที่หนักที่สุดอย่างที่ท่านอำนวยพูดนะครับว่าสวเนี่ยอำนาจเกินเลยหรือเปล่า
ครับ
อืม
หนักที่สุดก็ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจและอภิปรายไว้วางใจด้วย
อืม
ครับ
ก็ได้
อืม
แล้วไปลงมติ
อืม
วันหนึ่งก็ได้อ่านข่าว ผู้ยิ่งใหญ่ทางทหารทั้งหลายทางคุมอำนาจทุกวันนี้
ครับ
จะหนักหนาอะไรนักหนาแค่สวเลือกตั้งแค่สวสรรหา
อืม
ก็ไม่มีอำนาจอะไรเลยตั้งนายกก็ไม่ให้
อืม อืม
ถูกครับท่านพูดถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมด
อืม
ต่อไปนี้รัฐบาลนะอาจารย์ จำนงถ้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ครับ
สมมุติพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
อืม
สมมุติได้เป็น
อืม
นับถอยหลัง วันล้มได้เลย
ครับ
นับถอยหลังได้เลย
อืม
เราคุยกันนอกรอบว่าเห็นไหมเรื่องกฎหมายที่สำคัญสำคัญในเมื่อสวเข้ามามีส่วนโหวตด้วยในการประชุมรัฐสภา
อืม
การอภิปรายไว้วางใจ
อืม
อันดับแรกเลยพรบงบประมาณ
ครับ
ครับ
เพราะยังไงก็ต้องเข้ารัฐสภา
อืม
250นี่สบายเลย
อืม
ล้มรัฐบาลได้ทุกเมื่อบวกกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
อืม อืม
จะค้านไม่ค้านไม่รู้ไม่เห็นด้วย
ครับ
กับรัฐบาล
อืม
750 คนหาเสียง
อืม
350 หาเพิ่มมา100 กว่าเสียง
อืม
ยังไงรัฐบาลก็ล้ม
ถูก
นี่แหละเป็นที่มา
งบประมาณไม่ผ่านถือเป็นเรื่องใหญ่
ก็ใช่เอาต้องลาออก
อ่ะถูก
นายกต้องลาออก
ครับ
เห็นหรือยังครับว่าท่านบอกว่าไม่ได้เลือกนายกจริง
ครับ
แต่ท่านสามารถถอดนายกได้ทุกเวลา
อืม
หลังจากเปิดสภา
ครับ
ท่านถอดทุกเรื่อง กฎหมายที่สำคัญเช่นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
อืม
เหลือกฎหมายที่สำคัญสำคัญรัฐบาลต้องมีมารยาทต้องลาออก
ครับ
ถ้าไม่ผ่านสภา
ถูก
ใช่ไหมครับโดยหลักมันเป็นอย่างนั้นระบบประชาธิปไตยแต่วันนี้ท่านบอกว่าไม่มีอำนาจที่จะ
อืม ครับ
เลือกนายก
อืม
ท่านถอดถอนได้ทุกวันเรื่องนี้
อืม
จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ท่านจะเอาให้ได้
ครับ
เรียกว่า ถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกว่ากูจะเอาให้ได้
อืม
แล้วผมก็เคยบอกอาจารย์มีชัยนะ เมื่อ 2-3 วันเนี่ย ถ้าผมเป็นอาจารย์มีชัยผมลาออก
ครับ
เพราะอะไรฮะ ท่านอายุ77แล้วนะท่านอำนวย
อืม
ครับ
ท่านอายุ77ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเพราะนะครับแล้วคนที่นั่งอยู่นะนักวิชาการที่อวดตัวเองแป๊บมีแต่นักวิชาการหลักการทั้งนั้น
อืม
แค่คุณไปเปลี่ยนหลักการตามคสช.เนี่ย
ครับ
ท่านจะเอาหน้าไปไว้ไหนถ้าท่านไม่ทำ
อืม อืม
เดี๋ยวอาจารย์จำนงก็บอกไม่ทำได้ยังไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าคสช.เขาบอกไม่ทำเขาบอกมา
อืม
แล้วนายกของผมเนี่ย
อืม
นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
บอกว่าถ้าไม่ทำก็จะทำหนังสือไปจนทำตอบมาดิ
อืม อืมอย่างนี้เขาไม่เรียกบังคับ
นี่ ไม่ได้บังคับ ท่านไม่ได้บังคับท่านบอกไม่ทำให้บอกเหตุผลมา
<laughs> นะฮะ
ก็แค่นั้นเอง
คือผมมองอย่างนี้ ผมมองว่าวันนี้นะคณะกรรมการร่างก็ดีหรือแม้กระทั่งรัฐบาลเองเนี่ยคุณสับสนหรือเปล่าเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของสว คุณสับสนหรือคุณเจตนาแต่ผมมองในมุมดีว่าคุณกำลังสับสนแล้วล่ะ นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยสวไม่ว่าจะเป็นหลักทั่วๆไปของหลายๆประเทศที่เคยอยู่หรือประเทศไทยที่เคยผ่านมาทั้งหมดบทบาทและอำนาจของสวมีแค่ไหนเพียงใดแต่เดิมบทบาทของสวคือการกลั่นกรองกฎหมายเป็นหลักเท่านั้นเอง
ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะหลังจากเรื่องนั้นปี
ใช่ครับ
40 ก็ให้มีอำนาจหน่อยในเรื่องของการตรวจสอบ
อ่า
ในมีบทบาทในการแต่งตั้งองค์กรอิสระ ก็กระบวนการนั้นเอาก็ยังพอไหวที่ผ่านในปี 40 ก่อนมาคือให้มีบทบาทเพิ่มขึ้นในมุมของการตรวจสอบนะเพื่อตรวจสอบเรื่องการทุจริตเรื่องการบริหารราชการแต่ ปัจจุบันเนี่ยคุณกำลังทำหน้าที่ทั้ง ตรวจสอบแต่ในขณะเดียวกันนั้นคุณไป ก้าวก่ายการทำงานของฝ่ายบริหารเลยก็คือการ ลงมติไม่ไว้วางใจ หรืออาจจะมีการยื่นยติลงยื่นยติไม่ไว้วางใจแล้วก็มีอำนาจในการลงด้วยอันนี้คือการทำหน้าที่ที่ผิดไปแล้วและจะผิดเพี้ยนไปทั้งหมดอย่างที่ท่านพูด เพราะอย่าลืมว่าสว250นะครับบวกฝ่ายค้านอีก เพราะฉะนั้น ประเทศขับเคลื่อนไม่ได้ตามวิธีคิดหรือตามนโยบายของรัฐบาลอย่างแน่นอน ยังไงก็ขับเคลื่อนไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับเพราะรัฐบาลเองก็จะต้องเกรง ก็จะกลายเป็นลักษณะถ้ามองในมุมดีเอ้ามันก็ต้องมีการหารือกันแต่ถ้ามองมุมไม่ดีเนี่ยนี่คือการฮั้วทางการเมือง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะว่าจะต้องไปคุยสวเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปคุยเรื่องฝ่ายค้านเรื่องโน้นเรื่องนี้ถ้ามุมนี้บอกก็ดีเดี๋ยวมันต้องคุยกันแต่ความจริงในมุมการเมืองในประเทศมันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ต่างฝ่ายต่างที่จะเอาชนะค้าขาดต่างฝ่ายอยากเป็นรัฐบาลสวในกลุ่มที่อยู่ในฝ่ายค้านก็อยากให้ฝ่ายตัวเองเป็นรัฐบาล เพราะในมุมการให้อำนาจหน้าที่หรือบทบาทถึงขนาดนี้ผมบอกว่าเป็นอันตรายมากต่อการบริหารประเทศในอนาคตนี่แหละคือคำตอบที่อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ครับ
คือท่านทักษิณชินวัตรที่บอกว่าประเทศไทย ถอยหลัง ถอยแน่นอนยังไงก็ถอย ถูกไหมฮะนี่คือมุมของผมนะผมว่าบทบาทอำนาจหน้าที่ท่านสับสนหรือเปล่า
ครับคือในอดีตเนี่ยผมผ่านมา3ชุดสวนะครับชุดแรกเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง
ครับ นะฮะ
นะครับมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด แล้วก็มาครั้งสองเนี่ยมีการสรรหา
ครับ
นะครับสรรหาครึ่งหนึ่งเลือกตั้ง77 จังหวัดละคนนะครับแล้วต่อมาเนี่ยมาเห็นว่าสวจะมาจากการแต่งตั้งทั้งหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ในอดีตที่ผ่านมาภารกิจของสวเนี่ยมีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย
อืม อืม
ให้ความคิดเห็นกับสส
ครับ
นะครับหากว่ามีความคิดเห็นแย้งกันก็ตั้งกรรมาธิการร่วมนะครับกฎหมายนั้น
อืม ครับ
นะครับนี่คือบทบาทของสวในอดีต
อืม
พอต่อมานะครับซึ่งมาขณะนี้เนี่ยจะเป็นการควบคุมอำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะถูกต้อง
อืม
ฝ่ายบริหารไม่สามารถที่จะนำนโยบายความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาทำได้เลยตรงนี้ผมว่าเป็นน่าเป็นห่วงด้วยเรื่องของไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นสวฝ่ายแต่งตั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดถึงพี่น้องประชาชน
อืม อืม
นะครับเขาไม่ได้คิดเพราะว่าเขาไม่ได้มาจากประชาชนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสองปมในเรื่องของการเมืองในอนาคต
ครับ
ในการอภิปรายอย่างที่ท่านสมคิดได้พูดในงบประมาณเนี่ยปีละหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็มีฝ่ายค้านมีการเปิดอภิปรายนะครับมีตั้งกระทู้สดกระทู้ถามและแถมยังมีกรรมาธิการอีกนะครับเอาสมมติสว250ก็ไปอยู่ในกรรมาธิการอีก35คณะเนี่ยผมคิดว่าวันหนึ่งฝ่ายค้านตั้ง
ครับ อืม
กระทู้ถามแล้วก็ตั้งยื่นญัตติเข้ากรรมาธิการอีกวันหนึ่งทางสวแต่งตั้งเนี่ยยื่นเข้ากรรมาธิการเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ไม่ต้องทำอะไร
รัฐบาลไม่ต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นจะเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศผมคิดว่าอะไรที่ในขณะนี้ต้องฝากความหวังต่อพี่น้องประชาชนเท่านั้นเพราะว่าพี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของสิทธิ์ของเสียงเพราะฉะนั้นเราเนี่ยฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนในอดีตเนี่ยและในปัจจุบันก็ยังเป็นตัวแทนประชาชนอยู่ว่า
อืม อืม
ผมยังมั่นใจว่า ดุลพินิจของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยที่ต้องติดตามตรวจสอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
โดยเฉพาะการที่มาขององค์กรอิสระต่างๆไม่ว่าสวแต่งตั้งหรือองค์กรอื่นๆต่างๆเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนถือว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์ของเสียงทั้งประเทศเนี่ยนะครับอยากให้มาติดตามตรงนี้นะครับส่วนพวกผมเนี่ยเป็นกระจกให้พี่น้องประชาชนได้รู้ได้เห็นบางส่วนเท่านั้นเองแต่อยากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ติดตามนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
ให้เรียกว่า อย่าพลาดทุกวันในขณะนี้กระแสทุกวันมันจะเปลี่ยนไปทุกวันนะครับ
อืม
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนติดตามตัวนี้ครับ
ครับมาดูมุมแม่ลูกจันทร์บ้างกันครับ
คือ มุมเดี๋ยว มุมแม่ลูกจันทร์ไม่เป็นไรแต่เรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไป
นะฮะครับ
อืม
อืม
ที่บอกผบ.เหล่าทัพทั้งหลายเข้ามานั่งเป็นสวเนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าผ่านแบบนี้นะถ้าท่านอาจารย์มีชัยรับแบบนี้
อืม ครับ
หลักการเดิมที่ท่านทำเสียหมด
ครับ
อืม
หลักการที่สววุฒิสมาชิกย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยนะ
อืม
ท่านไปแก้ใหม่เลยนะ
ครับ
ครับ
อาจารย์มีชัยไปแก้ได้เลยเพราะมันไม่ใช่
อืม
ครับ
อืม
นะฮะหลักการที่ท่านเขียนไว้อย่างกรณีท่านยืนยันมาตลอดบัตรสองบัตรใบเดียวบัตรใบเดียว
ครับ
ครับ
หลักการของท่านท่านร่างมาหมด
ครับ ครับ
วันนี้คสช.บอกไม่เอาบัตรสองใบเดี๋ยวเราจะได้เล่ากัน
อืม ครับ
อืม
แต่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยเลยโอเคละคุณจะแต่งตั้งก็แต่งตั้ง
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยก็คือมันย้อนยุคไปตั้งแต่ปี19แล้ว ปี21แล้ว
21 ครับ
ก็คือเอาข้าราชการเข้ามานั่งเป็นสว
อืม
ท่านอ้างว่าป้องกันการปฏิวัติ
ครับ
ผมถามว่า มันป้องกันยังไงปฏิวัติ
อืม
ปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยไม่มีอะไรในโลกนี้สำหรับประเทศไทยที่จะมาป้องกันรัฐประหารได้
ครับ
ต่อให้ท่านเขียนยังไงก็ไม่ได้เอาผบ.ตร.เอาผบ.ทบ.
อืม
มานั่งตรงนี้แล้วเวลามานั่งอยู่ฝ่ายบริหาร
อืม
อยู่เป็นระดับนโยบายแล้วอยู่ๆเวลาจะไปตรวจสอบกองทัพ นั่งอยู่ในองค์คณะนั้นจะตรวจสอบกันยังไง
ครับ
อืม
ทั้งบริหารทั้งปฏิบัติมาอยู่ด้วยกันอย่างเนี้ย
ครับ
ถามว่าจะตรวจสอบยังไง
อืม
เรื่องนี้พี่น้องประชาชนอาจจะมองว่าแล้วผมถามหน่อยถ้าผบ.ทบ.อยากล้มรัฐบาล พูดนิดเดียวในสภาล้มไหม
อืม
มหือมานะครับ
ครับ
ถูก
ใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องนี้เขาให้หลุดออกจากทางการเมืองทางระดับนโยบายให้เป็นระดับปฏิบัติมันแยกส่วนกันทำ
อืม อืม ผมเห็นด้วยนะ คือกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยหรือหลาย ๆ ประเทศไม่ฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยคือการถ่วงดุลเนี่ยจะต้องชัดเจน
ครับ
การถ่วงดุลก็คือนิติบัญญัติบริหารตุลาการท่านนายกก็พูดคุณท่านประวิตรท่านก็บอกว่าเนี่ยมันต้อง มีการถ่วงดุลระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ผมไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ย
มันไม่ใช่
ท่านเข้าใจหรือเปล่า ว่าการถ่วงดุลมันคืออะไร วันนี้อย่างที่ท่านสมคิดพูดเมื่อกี้ท่านเอาส่วนประจำมาเป็นสว
อ่า
สวมีหน้าที่ในการตรวจสอบฝ่าย
ฝ่ายบริหาร
บริหาร รัฐก็คือกลไกของฝ่ายบริหาร
ใช่
ราชการคือกลไกฝ่ายบริหารแล้ว กลไกฝ่ายบริหารเข้ามาอยู่ในฝ่ายตรวจสอบด้วย แล้วถามว่าจะตรวจสอบอย่างไรสำคัญก็คืออะไรรู้ไหม ท่านเอาเฮดขององค์กรเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่ต้องพูดระดับล่างเลยเรื่องทหารไม่ต้องพูดละ
ใช่ ใช่ไม่ต้องพูดหรอก
ถูกไหมฮะอันการตรวจสอบเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้เอาง่ายๆที่ผ่านมาขนาดไม่อยู่นั่งในวุฒิสภา ผมนี่เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการการทหารท่านอำนวยก็เป็นประธานแต่ก่อนหน้าผม
ครับ
ท่านอำนวยเป็นประธาน
ก็อยู่ ท่านอำนวยประธานก่อนนั้นท่านสมชายเบี้ยประเสริฐก็เป็นผมก็อยู่
ครับ ครับ
เราตรวจเนี่ยนะ ตั้งแต่ ซื้อกิฟเฟนเครื่องบิน
ครับ
บอลลูน
ครับ
นะ350 ล้าน
อ่า
กิฟเฟนถ้าจำไม่ผิดนะแคนาดาซื้อ 2,100 ล้าน แถมฮอหนึ่งเครื่องถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จ่ายเป็นลักษณะของรู้สึกจะเอาสินค้าไปแลกส่วนครึ่งหนึ่ง
ระบบ barter trade
ถูก ประเทศไทยรวย 35,000 ล้าน
อ๋อรวยมากอะ
ฮอไม่แถม จ่ายสดอันนี้นี่คือมุมการตรวจสอบไม่ได้ว่านะย้อนหลังหรือแม้กระทั่งการรถยูเครนเท่าไหร่ 4,000 คันเลยผมถ้าผมจำไม่ผิดข้อมูลนั้น
ครับ
แล้วจะตรวจสอบยังไงผบ.ทบ.มานั่งอยู่ตรงนี้
ถูกไหมเพราะแน่นอนถ้าผบ.ต่างๆมาอยู่ในวุฒิสภาท่านจะต้องไปนั่งในตำแหน่งใดในกรรมาธิการ
ใช่ใช่
กรรมาธิการนี่แหละคือองค์กรหรือหน่วยงานของวุฒิสภาในการเข้าไปตรวจสอบฝ่ายบริหาร
ครับ
ท่านเป็นผบ.ทบ.ท่านมานั่งเป็นประธานกรรมาธิการการยุติธรรมสมมติอย่างเงี้ยของ ใช่ไหมของสวกรรมาธิการการทหารของสวแน่นอนต้องมาอยู่กรรมการทหาร
ครับ
แล้วท่านจะไปจวด
แล้วจะตรวจยังไง
ครับ
ยังไง
ลองถามท่านประธานกรรมาธิการ
ครับ
ลอง
ทหารนะ
คืออย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งผบ.ทบ.เนี่ยนะผบ.ทบ.ก็จะอยู่
ต่อประวัติ
สมมติว่าอยู่เป็น ประธานกรรมาธิก
วุฒิสภา อ่า
ครับ
ารของทหาร
ใช่
นะฮะ
นะครับตำรวจ
เขาเป็นแน่นอน
ก็เป็นของตำรวจ
อ่า
นะฮะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปปชก็อีกส่วนหนึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบกันไป
ครับ
ผมคิดว่า ไม่รู้จะใครตรวจใครในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิด
อ่าฮะ
ไม่รู้ใครจะตรวจใคร
ว่า ในขณะนี้ผมคิดว่าผู้ร่างเนี่ยยังผมว่าน่าจะท่านจะอึดอัดใจเพราะว่าการเห็นข้อเสนอของคสช.ที่นำเสนอมาแล้วเนี่ยผม
อ่าฮะ
ใช่
คิดว่าทางกรรมาธิการ21ท่านน่าจะหนักใจมากกว่าผมว่าคืออย่าทำให้ความหนักใจแทนพี่น้องประชาชนท่านถือว่าท่านเป็นตัวแทนร่างรัฐธรรมนูญเป็นตัวแทนของประชาชน21ท่านเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอยากจะฝากนักวิชาการก็ดี หรือผู้ที่เกี่ยวข้องทางการเมืองก็ดีนะครับอยากจะให้ออกมาแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ดีที่งามให้กับทางกรรมาธิการได้นำไปปรับปรุงแก้ไขผมว่าในขณะนี้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยยังปรับปรุงแก้ไขได้อยู่ในขั้นกรรมาธิการก่อนวันที่7สิงหา
ครับ
นะครับน่าจะปรับปรุงแก้ไขได้ผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ยอยากให้นักวิชาการออกมาวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะครับโดยนักวิชาการไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะมีน้ำหนักและพี่น้องประชาชนส่วนนี้ผมอยากจะให้ ภาคประชาชนภาคสังคมเนี่ยออกมาช่วยตรวจสอบในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเพราะฉะนั้นหากการเมืองตรวจสอบเนี่ยเขาก็บอกว่าการเมืองก็เป็นประโยชน์ของฝ่ายการเมืองเพราะอยากจะให้ฝ่ายวิชาการที่เป็นคนดีของสังคมเนี่ยมาช่วยกันตรวจสอบโดยเฉพาะ ในภาคประชา สังคมเนี่ยนะครับได้มาตรวจสอบกันคิดว่ามันน่าจะเป็นผลดีต่อประเทศเพราะฉะนั้นการที่กรรมาธิการร่างแบบนี้ที่ทางคสช.ส่งหนังสือมาให้โดยเฉพาะบทบเนี่ยได้ส่งหนังสือมาให้เนี่ย
ครับ อืม อืม
มีข้อท้วงติงหลายอย่าง
อืม
นะครับผมคิดว่าทางกรรมาธิการน่าจะหนักใจ
อืม
นะครับผมก็เห็นใจอย่างท่านสมคิดบอกให้ท่านมีชัยลาออกเนี่ย
ผมกลัวท่านเสียคน
ครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะเป็นคนตากแห้งเหมือนดร.บวรศักดิ์โดนตากแห้งไปอีกคนหรอก
ครับ
อืมเพราะไม่ทำตามใบสั่ง
เพราะนะ มาเขาไม่ได้บังคับหรอกครับ
ครับ
<laughs> นะฮะ
ผบ.ทบ.ท่านก็บอกว่าท่านเป็นเลขาคสช.
ครับ
ผมเห็นใจอาจารย์มีชัยเพิ่งเห็นใจวันนั้นอ่ะ
ครับ
นะฮะ
โอ้โหถ้าไม่รับจะทำยังไง
ครับ
ถ้าทำด้วย ก็เสียคน
ก็เหมือน
อืม
ถ้าไม่ทำ
ครับ
ท่านจะอยู่ยังไงเพราะเขาตั้งท่านมา
ครับ
ก็เหมือนท่านบวรศักดิ์นะครับปล่อยให้สปช.
อืม
คว่ำเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่นะครับผมคิดว่าท่านบวรศักดิ์เนี่ยคงเสียใจไปอีกนาน
ท่านอำนวยฮะ
อืม
ครับ
อาจารย์จำนง
ครับ
คอยดูนะฮะ ต่อไปนี้นะครับจนวันที่9นี้ฮะวันที่9 นี้เป็นวันสุดท้ายของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
วันที่
ครับ
29 มีนาจบแล้วก็ส่งให้ครม.
อืม อืม
ครับ
ให้กกต.
อืม
เขาจะทำประชามติเขาคาดไว้วันที่7สิงหา
ครับ
ครับ
ผมอยากเรียนว่าถ้าเขียนสวมา250คนแบบนี้
อืม
คอยดูนะ
ครับ
สนช.กับสปท.บางส่วนจะเป็นเด็กดี
อืม อืม
จะเงียบจะ
ครับ
อืม
เป็นเด็กดีคอยดูเลย
อ
ครับ
จะมีเด็กเกเรอยู่ไม่กี่คน
ืม เพื่อรอเสียบ
เอาแน่นอน
ครับ
แล้วคอยดูเลยทุกคนจะสนับสนุน
<laughs> ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
เราซื้อหวยไว้เลย
ครับ
สปท.บางส่วน
อืม
สนช.จำนวนมาก
ครับ
เห็นรายชื่อรับรองอะไรได้เข้ามานั่งสว
ครับ
ลากตั้งพวกนี้
อืม
แล้วจะเงียบแล้วจะออกสนับสนุนนอกจากวันชัยสอนสิริแล้วต่อไปก็ครูหยุยครูเยย
ครับ
จะเป็นองคาพยพคนดีๆทั้งหลายนี่แหละ
ครับ
ครับ
คนดีแต่ว่าเสียดายพี่ผมคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่คนดีอาจจะได้เป็นก็ได้
อืม
ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อท่านพี่สมพงษ์สากวี
ครับ
ครับ
ไอ้นั้นอาจจะฝืนทางเขานิดหน่อยเอาไม่แน่นะเขาอาจจะเลือกไปก็ได้
อืม อืม
นะ
คือถ้าจะพูดกันจริงๆนะความจริงก็คือการวางแผนอย่างเป็นระบบพูดตรงๆนะในมุมกฎหมายนะ
ครับ
คือมันเป็นการวางแผนอย่างระบบในการที่จะให้คนที่คสช.คิดว่ากลุ่มนี้เท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้
ใช่
แต่ว่ามันเป็นวิธีการนั่นเองว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนที่ผ่านมารูปแบบในนามสปช.ในนามสนช.
ครับ
คณะปฏิรูปและทุกอย่างนี้มันก็ถูกสังคมค่อนข้างจะวิพากษ์เยอะมากวันนี้จึงจะเปลี่ยนรูปแบบเข้ามาในรูปแบบของสวดูดีหน่อย
ครับ
นะเพราะสวนี่กฎหมายบังคับว่ามันต้องมีสวเพราะตัวเองเขียนถูกไหมก็เข้ามาอยู่ในสวเสียแล้วก็บอกแกอยู่5 ปี ไอ้มุมตรงนี้ผมว่าถ้าเรามองความเป็นไปได้แล้ววันนี้อาจจะยังบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรือแล้วก็ ทางคสช.ทางแม่น้ำสี่สายห้าสายก็บอกว่าโอ้ยเป็นหน้าที่หรือเป็นสิทธิ์ของกรรมาธิการแต่ท่านไปดูการให้สัมภาษณ์บ้าง
เขาว่าไงฮะเขาว่าไง
นะฮะ นะฮะ ในประเด็นสว250กับการให้ผบ.สสผบ.ทบ.ผบ.ทอผบ.ทรผบ.ตรปลัดกระทรวงกลาโหมเข้ามาเป็นสวโดยตำแหน่ง ก็ถามว่าถ้าหากกรรมาธิการยังยืนยันหลักการเดิมจะดำเนินการอย่างไรนี่พลเอกประวิตรตอบ นะฮะ พลเอกประวิตรตอบว่าผมไม่ได้ว่าอะไร แล้วแต่ท่าน แต่อยากให้ท่านตอบมาว่า ถ้าทำไม่ได้ติดขัดเรื่องอะไรนี่ประเด็นที่หนึ่งละคือผมไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
แต่ถ้ากรรมการยืนหลักการถ้าคุณทำตามที่ผมขอทั้งหมดไม่ได้ ติดขัดเรื่องอะไร
นี่ไม่ได้ขู่นะ
ไม่ได้ขู่
ไม่ได้ขู่
และเพราะในแม่น้ำสี่สายคิดกันอย่างนี้ตามเหตุและผล อีกทั้งท่านนายกท่านเป็นหัวหน้าคสช.และเป็นรัฐาธิปัตย์จะสั่งอย่างไรก็ได้ นี่คือพูดเหมือนดีแต่เขาไม่สั่งอะไรแบบนี้นะแต่ท่านยังอลุ่มอล่วย อยากให้เกิดเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นในช่วงเปลี่ยนผ่านขอให้เป็นไปตามที่ท่านนายกคิด
หัวเราะทำไมครับ ท่านหัวเราะทำไม
ผมไม่เข้าใจว่าท่านพูดหมายความว่าอะไร
เขาไม่ได้ข่มขู่ คือพลเอกประวิตรเขาไม่ได้ขู่ท่านมีชัยท่านมีชัยโปรดเข้าใจ ท่านต้องทำความเข้าใจกับคณะทหารชุดนี้ไม่ได้ขู่ท่านแค่บอกว่าทำไม่ได้ก็ตอบเข้าไป
เออ เออฮะ
ทำไมถึงทำไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็มีสองดอกเลยอะ ดอกว่า ก็ไม่ว่าอะไร แต่อยากจะถามว่าถ้าไม่ได้เนี่ย ต้องชี้แจงว่าติดขัดเรื่องอะไรถึงทำไม่ได้ตามที่ฉัน
ต้อง
ใช่
ขอ
ประธานกรรมาธิการทหารนี่
นะอันนี้ดอกหนึ่งนะไอ้อีกดอกสองนะ
คือ
ดอกสองก็บอกว่านายกท่านก็อลุ่มอล่วย นะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เป็นไปตามที่นายกคิด
คือเรื่องนี้คือคสช.จะถ่ายอำนาจไปอยู่กับ
สองดอกเลยไง
องค์กรตัวนี้สวตรงนี้ถ่ายอำนาจไปอยู่ที่สวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เป็นเรื่องแปลกเลย
ครับ ครับ นะฮะ
นะครับทุกคนเข้าใจว่าการที่ทางคสช.ได้นำเสนอการให้สวจากการแต่งตั้งเนี่ยเป็นการถ่ายอำนาจไปอยู่ที่สวทั้งหมด
นะฮะ
นะครับนี่คือง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นกรรมาธิการเนี่ยต้องคิดหนัก
ครับ อืมอ่า อืม
ว่าในทำส่วนนี้จากเดิมเนี่ยแกร่างไปอย่างนี้และส่วนในขณะนี้เอาอำนาจเนี่ยไปจากคสช.ให้ไปอยู่ที่สวทั้งหมด250คนเนี่ย
อืม อืม
นี่คือเหตุผลครับ
อาจารย์มีชัยครับ
อืม
ลูกศิษย์ท่านคนหนึ่งชื่อบวรศักดิ์อุวรรณโนโดนตากแห้งไปแล้ว
ครับ
ลาออกเถอะครับ
อืม
ใช่
อย่าไปทำเลย21คนกลับบ้านแล้วให้พลเอกประยุทธ์ร่างผมเชื่อว่าท่านจะร่างได้ดีด้วย
อืม อืม
แล้วได้ดังใจท่านด้วย
ครับ
อืม
เพราะนั้น ผมก็เลยบอกว่าอาจารย์มีชัยจะไปเสียผู้เสียคนตอนอายุมากทำไม
ครับ
ไปเลี้ยงหลานเธอ
อืม ครับ
แล้วก็ที่นั่งอยู่นั่นคุณสุพจน์ไข่มุก
อืม
สารพัดคนคุณอภิชาติก็อยู่ในวงการเลือกตั้งมานาน
ครับ
อืม
กลับบ้านเถอะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าทหารที่คุมอำนาจอยู่เขามีความสามารถ
อืม
ในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
เจ้ากรม
ครับ
รัฐธรรมนูญเจ้ากรมศาลทหารเขามีเยอะแยะ
ครับ
อืม
นักกฎหมายเยอะแยะเขาร่างได้
ครับ อืม
ท่านไปทำทำไมทำแล้วไม่ถูกใจเขา
อืม
แล้วเขาก็บอก เขาไม่ได้บังคับท่านนะ
ครับ
แค่บอกว่าทำไม่ได้ให้ตอบมาว่าเพราะอะไรแค่นั้นเอง
แล้วก็ให้ทำที่เขาคิด
ครับ
ก็คิดอยากให้ทำอย่างนี้ทำไมก็แค่นั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
เบรกสองจะมาดูมุมนี้บ้างดูมุม ของท่านวิษณุ
ครับ
อาจารย์วิษณุบอกว่า ขอสวแต่งตั้งไว้แค่6ที่ เพื่ออย่างน้อยนั่งอยู่ก็อุ่นใจ เพราะมีคนเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติดีกว่าตั้งใครต่อใครขึ้นมาเดี๋ยวในช่วงที่2 เรามาดูด้วยว่า
เดี๋ยวค่อยชวน ครับ
ความคิดกับอาจารย์วิชัยเนี่ยกับทั้งสองท่านที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่นะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ท่านอดีตประธานวิปรัฐบาลนะครับท่านสส ฝั่งทางภาคอีสาน
ครับ
นะฮะจะมุมมองของอาจารย์วิชัยเป็นยังไงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ